สวัสดีค่ะทุกคนหลายคนถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟนหรือคนรู้จักนะคะถามกันมาเยอะมากๆเลยเรื่องคำถามว่าทำไมตัวหอมจังเวลานั่งใกล้ๆวันนี้ก็จะมาเฉลยแล้วนะคะว่าทำไมตัวถึงหอมแบบนี้นะคะเพราะว่ามุกมีตัวช่วยค่ะนี่เลยทุกคน KLAR body lotion ตัวนี้เลยนะคะเขาเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะกลิ่นหอมฟินมากๆเลยแถมยังหอมติดทน 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะและนอกจากเขาจะกลิ่นหอมแล้วเนี่ยทุกคนเนื้อครีมของเขาเนี่ยยังบางเบาอีกด้วยนะคะซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะใครที่ผิวแห้งผิวหยาบกร้านผิวขาดความชุ่มชื้นเนี่ยต้องลองเลยละค่ะเขาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้ดีเลยละค่ะและยังมีสารสกัดอีกมากมายที่มีประโยชน์กับผิวของเราอีกหลายตัวเลย
อยากผิวขาวกระจ่างใส อยากตัวหอมแบบนี้ต้อง KLAR body lotion เลยนะคะ สารสกัดของเขาเนี่ยหลักๆมีหลายตัวเลยนะคะ มุกจะยกตัวอย่างให้ฟัง เช่น alpha arbutin นะคะ Aloe Vera Vitamin C วิตามิน B3 แถมยังมีวิตามิน E และมอยเจอไรเซอร์อีกด้วยค่ะ บำรุงผิวแบบสุดๆไปเลย
และทุกคนตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะปกติหลอดละ690 บาทนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นเปิดตัวนะคะราคาหลอดละ390 บาทซื้อ2หลอดเนี่ยคุ้มสุดๆเลยนะคะราคา750 บาทเท่านั้นเองและยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขายังแถมฟรีเซรั่ม whitening ผิวกายสกัดเข้มข้นคูณ 10 อีก 1 ขวดนะคะจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเลยนะคะทุกคนส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะทั้งแบบโอนและเก็บเงินปลายทางเลยค่ะวันนี้ก็มาชี้เป้าตัวช่วยผิวหอมแล้วนะคะใครอยากตัวหอมแบบนี้ก็ไปลองดูกันค่ะ